ข้าว่าเราเรานั้นลองเล่นกันก่อนนะขอรับ
เราควร เราควร
ข้าคิดว่าเจ้ายังไม่ควรกด เอฟ ห้า อเจ้าชื่อกระไรกันบ้างหรือ
ข้ามีนามว่า Catto นะ และเจ้าล่ะ
เออเออ
ข้ามีนามว่าแม่หญิงแมวน่ะ
เออ
และเจ้าล่ะ มีนามว่าอะไร
ข้าว่าคงเป็นนาทีสุดท้ายของพวกเรา
มันจบแล้วล่ะเจ้า
ข้ามีอันติ
ลุย เลือดอันน้อยนิดนี้ข้าสู้ได้หรือไม่
โอ้โห
ข้าสู้ไม่ได้น่ะ
โอ้โห
ไว้เจอกันใหม่นะอเจ้า
ไว้เจอกันใหม่นะ
ชาติหน้าข้าจะมาพบเจ้านะ
โอเค